สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ห้องสตูเฮาศิลปินเบอร์ใดก็ป๋ามื้อนี่
วันนี้จากค่ายอาสยามครับนุชนิรวัน กับทีมงานเพิ่นมา มาสงสัยจะเป็นอีพีแรกครับมา
มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะป๋าหกบ่วันที่หกเนาะซ้อมเมื่อคืนนี้แต่วันที่ห้า
ใส่รับใส่ ที่หกครับ แม่นครับ
พอดีเฮามีภารกิจไปขึ้นตู้หลายมื้อแล้ว
โอ้ยไม่ได้มาห้องสตูไม่ได้แปดเดือนหรอกบ่ <laughs> มีแต่ไปก็ไป
มอเตอร์โค้งมาครับป๋า
สู้ว่าแต่ได้โค้ง
ครับ มอเตอร์โค้งมาก็ถือเป็นหน้าที่ของศิลปินของค่ายอาสยาม
มาเบิ่ง แม่นครับ
นด
นุชนิรวัน
นิลวันเนาะป๋าเนาะกับลูกทีมมาโอ้มาเบิ่งแล้วเครื่องดนตรีไหมป๋านี่ไหม
ครับ มันเป็นดนตรีสากลกับดนตรีไทย
สากลกับดนตรีไทยเนาะ
ครับ
ไทยพื้นดนตรีพื้นบ้านแม่นบ่ป่ะเขาเอิ้นดนตรีพื้นบ้านเนาะ
แม่พวกโปงลางพวกแค้นพวกโบด
นี่ครับมาเบิ่งนี่ครับนี่สุดยอดครับของแท้เลยครับนี่นี่ครับนี่สร้างไพ่มักเอาว่าตรงๆเลยเนี่ยพี่น้องนี่ครับโอ้ยลีเล่ครับสร้างไพ่เอาไปเฮ็ดเอ็กโคตะกี้เนี่ย
ของแท้ของแท้ นี่เหรอ
นี่เราไปเฮ็ดเอ็กโคยุคแรกๆครับ <laughs> กับอาจารย์ยันบ้านทานครนี่ครับผมที่กิ่งเสียงเสียงตรงนี้ผมมาเล่นหมอลำเล่นลูกทุ่งจะม่วนครับเนี่ยบอกเลยว่าชอบชอบครับชอบเป็นส่วนตัวเลยพี่น้องนี่ครับตะกี้ซื้อให้น้องโคเป็นถาดจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ครับถือว่าเสียงต้นฉบับมันออกมาจริงนะพี่น้องนี่ออกมาแบบ
เทปก่อน เทปก่อน ตามฮอยโปงลาง
ใส่กับปะ
รวมศิลปินดาวรุ่งอีสานตามรอยโปงลางอีพีแรก
โอ้อีมีไหมีหยังพร้อมตัวนี้ปะเฮาบ่ได้มานี่เหยียบเดือนนี่ปะเนาะโค้งมามีแต่ลูกๆอยู่นี่มีลูกอุดครับน้องเอิญครับรับหน้าที่อยู่ที่ห้องสตูของเฮาครับก็มีอะไรอยู่ตลอดครับพี่น้องครับครับมื้ออื่นทีมงานเฮาก็สิไปซอยทีมงานของเพชรลำเพลินอยู่พุ่นล่ะครับอยู่สถานที่แห่งใหม่ครับก็ยกระบบ โอ บี ไปทางโน้นล่ะพี่มื้ออื่นครับห้วยเจ็ดแปดแมนแมนครับเจ็ดแปดแล้วเก้าสิบก็จะเป็นของลูกเวียงครับติดตามด้วยพี่น้องครับวันที่สิบสามก็จะเป็นวันเกิดค่ายวันเกิดของลูกเวียงนี่แหละมีไหพี่น้องมีไหพร้อมโอ้บ่ได้มาหายไปบางหันกับพอสมควรครับพี่น้องแต่ อี พี สุดท้ายวันที่เท่าไรกับป๋า อี พี สุดท้ายของเพชรลำเพลินเฮา
ปีนี้แปด
ยี่สิบแปดเด้
สามปี
ข้ามปีก็จะโดนครับพี่น้องข้ามปีไหมนี่ครับผมมีโป่งล่างพร้อมพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวถาคนตีกับสิช่วงระยะมาซ้อมครับ
เที่ยงมันมากมั้ง
ประมาณเที่ยงเนาะป๋าเนาะยังคือเก่าเด้ครับพี่น้องในห้องสตูของเฮายังคือเก่าครับโอ้โบสถ์แค้นป๋าพี่ป๋าโบสถ์เต็มอยู่ไหมป๋าพี่
โอ้
เอาอาจสิมืดจังหน่อยครับตรงนี้มืดจังหน่อย
เดี๋ยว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 
ใช่ก็ป๋า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไฟให้
เอาไฟมาเบิ่งกันนะป๋า
พูด
โอ้ครับนี่เล่ากองครับ
เพราะมันระดับ ระดับ
ห้องสตูของเฮากับมีเหล้ากองคือกันที่พี่น้องก็ซื้อมาให้
ระดับ
ให้ได้ใส่แบบ โอ้สวยงามพี่น้องครับนี่ครับ กองไอเกียวครับเดี๋ยวไอเกียวจะมาโชว์กองให้เบิ่งอีกได้ป่าว
โอ้ย ไปร้อยซื้อมือไหน
เอาซื้อมาดิป่าซื้อมาแล้ว เอาเหล้านี่แหละ สีเหลืองเฮานี่แหละ
บ่ ไปร้อยซื้อตอนไหน
ซื้อมาแล้วซื้อมาแต่อีพี่บาง ก่อนปีใหม่แม่ป่าใส่ปีใหม่เลยนี่ครับนี่
โอ้ของแท้ของแท้
เป็น ของแท้บ่ป่าว่า
อืม
นี่แหละครับความอยู่ในห้องสตูของมงคลสตูดิโอเฮา ฝากติดตามพี่น้อง ป๋าแล้วก็บ่ได้มาเห็นบ่เล่ากองก็ซื้อเลยเป็นได
โอ้ย เอาไฟดีไฟกระถินออกแล้วบ่
ใส่กระป๋า
เอาไฟกระถินออกก่อน
เอาออกเด้
เอาออกแล้วเอาไฟไม่มาใส่ก่อน
เต้
อืมมางาม
เอาได้หมดละป๋าได้หมด ครับโอ้นี่ดนตรีพื้นบ้านนี่ตัวป๋าตีมั้งน่ะป๋า
โอ้ย
เคาะมึงกันน่ะ โอ้คือตัวนี้ป๋านาฏศิลป์เก่าตัวนี้ฮะ
อู้หนังไหม เสียงไหม
โอ้ เสียงได้แล้วป๋า
สุดยอดเลย เสียงไหม
เบิ่งแต่หนังเนี่ยสุดยอดเลยป๋ากองรุ่นเก่าบ่ป๋าใหม่
พูดไหม โอ้ยไม่ปฏิโอ้ไม่มีรุ่นเก่าหรอ
โอ้ ไม่บักพร้าวติป๋าเนี่ย
มีนะ
ไม่บักมีติ
ไม่มีตัวดังดีกว่า หนังของแท้แล้วหนังสังเกตไหม
แมนแมนป๋า
พูดมันเป็นเสียงคนละเสียงเลย
แมนแมนแมน ที่จริงเขาจะตีจาก
ตีน้อยๆนี่
ขวาไปซ้ายเด้ ครับ
นี่ขวา
แมนแมนแมน
นี่ลูก
ครับ
ลูกลูกไง
ถ้าเป็นของสากลตีซ้ายไปขวา
แม่น ของไทยเฮาตีขวาไปซ้าย
ตีขวาไปซ้าย
หนังดีหนังดีดี
กลับมา อี พี นี่วันที่ ห้าหกเนาะป๋าเนาะ
แม่นครับ
ห้าหกมกรา ครับวันที่เก้าสิบประมาณนี้แหละพี่น้องน่าจะเป็นของลูกเวียง ครับ สิบสามก็น่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกเวียงอีก
แค่นไหมนี่เอาซ้อเลยครับซ้อ
ใส่ก็ไป
ซ้อเลย
ป้าด
ซ้อ ซ้อหนังงูยังดีพอดีเลยมึงซ้อ
ป้าโทษป่า
หนังงูพอดีเลย งูจงอางงูอย่างงู
โอ้เอาแป้งมาถูเอาแป้งมาถูเนี่ยฮะได้รางวัลที่หนึ่ง
เป็นตะมวนเถอะ ว่า
ป้าโตดนตรีมีทุกชิ้นเลยตอนนี้ป่า ฮะ
แค่นแค่น แค่นในห้อยโอ้
หายไปขึ้นตะตู้ลำโพงมาแต่วันที่ยี่สิบห้ากลับมาสตู กับ
งงเลยเลยเครื่องดนตรี
ป่างงเลยเล่ากองกับมีบ่นะครับพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ <laughs>
โอ้ตู้เบียดหัวตะขึ้นบ้านเนาะ
ตู้เบียร์ก็ขึ้นมาแล้วป่าตู้เบียร์ก็ขึ้นชีพ
จะขึ้นบ้าน ไปครับไปเนี่ย
ขึ้น ไปเที่ยวไปล่องมา
ไปอูจักบ้านหมองตั้งทางเนี่ยบ้านหัวตะขึ้นมาบ้าน แค้น แค้น
โปวดบ่ป่ะโปวดอีนี่ฮะ
สีซ้อ สีซ้อนี่ว่าซื้อตัวเด้อซ้อตัวนี้
ฮะ งูจงอางน่ะป่ะ
ทัน ทัน ทันเต้ยโศกนี่ให้คักๆด้วยเนี่ยผมสังเกตอ่ะ
ให้ตัว เบิ่งหนังเหรอครับหนัง
สะอ่อนเลยซ้อ
ครับ หนังงูคักเนาะ
คนเนี่ย เสียงดีเด้
ครับ
ซ้อรุ่นนี้
แม่นแม่นป่าแม่น
แต่จะเป็นระดับปรมาจารย์หมดแล้ว
หาเบิ่งยากอยู่ ถ้าว่า เอ่อดนตรีสากลบวกดนตรีพื้นบ้านเนี่ย ผมว่าม่วนเด้ป่ะจั่งซี้ล่ะผมชอบ
อ้าว ถ้าผสมผสานอะไรเนี่ยม่วน
ครับแต่สมัยแต่เราอยู่แหลมมะโรงแต่กี้ไปเล่นดนตรีสากลกับพื้นบ้านโอ้ม่วนม่วนป่ะ เวลาเป่าโปดเป่าหยังมาดนกลองเหยียบขึ้นโอ้โหมันฉ่ำไหมป่ะฉ่ำม่วน
แสดงว่า อี พี นี้นี่ ไอ้นุชนิลาวัฒน์นี่ เพิ่นเอาศาสตร์และศิลป์ของดนตรีสากล
ครับก็เพิ่งมาเห็นนี่เนาะป่าเนาะเพิ่งเพิ่งเห็นนี่แหละครับ
กับดนตรีไทยเพิ่งเห็นครับนี่ ก็ให้พ่อพี่น้องติดตามครับ
ครับ
แรงนี่ครับ
มือแรง
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาเลย
ครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ซื้อบัตรออนไลน์ ครับเข้าไปเบิ่งเอ่อในเพจของ
แม่นครับ นุชนิลวรรณ
นุช ครับนิลวันเนาะป่าเนาะ
แม่นครับ
ลูกสาวทาง อ่ะ
เป็นทั้งเหมือนเป็นทั้งสีเกียรติหรือทั้งไหน
ทางศรีเกษหรือทางอุบลป่ะ
ครับคนทั้งอีสานไกล แสดงว่าอีพีนี้ก็สิ บ่ว่ามันของธรรมดานะครับนี่
เอาป๋าไม่เห็นเหล้ากองอาเจียวมันธรรมดาแล้วครับคุณ
คือเครื่องดนตรี พูดตอนนี้ก็พอแห้งเลย
ราคาเป็นแสนนี่กันล่ะพี่น้องเนี่ย
โอ้ ปวดปวดปวดเนี่ยว่า พูดแล้ว มีหน่อยมีใจโอ้อุปกรณ์อะไร
<laughs> ผมก็
พิณก็มีครับ
<laughs> ใส่ปลาพิน
นี่นี่นี่พิณ
นี่ใส่ละพิน
นี่แหละพิณของแท้เด้
นั่นแหละป้าโต
เครื่องดนตรีผสมผสาน
อื ม
อันปกตินี่ระดับวงเฮ็ดแบบนี้นี่ มีอยู่บริษัทเดียวครับ
ว่าสันเฮาแต่ถ่ายคลิปมึงจังไปแม่นล่ะป้าเฮาก็ได้
ก็มีบริษัทเดียวที่เฮ็ดเฮ็ดดนตรีไทยผสมดนตรีสากล
ฮะ ครับ
คือของเวิร์คพอยท์
อื
คนใส่ใจเด้อีพี่ไงคนที่ใส่ใจ
ม เอา ก็ถือว่าของเฮาก็เริ่มมาแล้วห้องสตูของเฮามงคลสตูดิโอ
ว่า แม่นครับ
พี่น้องสิได้ติดตามครับนี่แหละครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ระหว่างดนตรีไทยผสมกับดนตรีสากล หาหาเบิ่งยากครับ
ข้ามปีสร้างไผกับปาโกกับหัวตะโค้งมาห้องสตูเฮาข้ามปีแล้ว
โอ้ย ไปครับไปแน่นะ
ไปแต่ปีเก่าจนฮอดปีใหม่
จน จนลืมว่าของศัตรูไปยังไงว่าอย่างไร
กลับมาบรรลุคือเก่า
เออ
ครับจอก็ยังคือเก่าพี่น้องครับบ่ทันเอาไปใส่ได้ครับบ่ได้ไป ลงจำนำใส่
ไปบ่ได้ครับเพราะเวอร์กระไรวังรับหลงหมดเพราะเวอร์เจ้าของเพราะเวอร์สามสิบแท่น
พอเวอร์ว่ามันพอเวอร์หายมันบ่อยู่ในแหลก
เพราะเวอร์สามสิบแท่น เพราะเวอร์หลายกันยากนะวะ
เดี๋ยว ครับนี่แหละครับพี่น้องครับยังอยู่คือเก่าครับมีแต่ที่เพิ่มเติมครับพี่น้องมีแต่เพิ่มเติมเข้าไป ครับระบบจอระบบทุกสิ่งทุกอย่างครับยังอยู่เหมือนเดิมพี่น้อง
นี่เด้
ใส่กระป๋า
ไม่ใช่ใช่นี่นี่อีพีนี่
โอ้นี่บ่อีพีนี่
แม่นครับ
ใส่กระป๋านี่บ่
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวกดอีกกันนะป๋านี่เด้อพี่น้องเด้อเขาบ่เบิ่งแล้วครับ เขาไปอุดหนุนบัตรออนไลน์ลูกๆเด้อพี่น้องเด้ออีพี ของเอ่อ ลูกนุช
นุชลีลาวัฒน์แฟนเพจ
โอ้นี่นี่ครับ เอาพี่น้องเขาเบิ่งนานๆร้อยสิบเก้าบาทติป๋า
ร้อยสิบเก้าบาทครับ แม่นครับ
เอา หักแพงเนาะป๋าเนาะถือว่าต้นมกราปีใหม่ปีหกห้า
แม่นครับ
เขา อุดหนุนบัตรออนไลน์ของลูกๆครับนี่ หมูเอ่อสร้างไพ่กับป๋าเล่าพี่ให้เบิ่งเนาะ
แม่นครับเพิ่งมาเห็นเครื่องดนตรีแสดงว่าอีพีนี่ไม่ใช่ธรรมดา เป็นดนตรีระหว่างสากลครับผสมไทย
โอเคเนาะป๋าเนาะโอ้นี่ครับพี่น้อง
แม่นครับ
ครับระบบห้องเฮากะสิพัฒนาไปอีกจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวเสี่ยวจอมาเพิ่มครับจอแบ็ค มาเติมทั้งหลังอีกให้พี่น้องได้เบิ่งได้เสพกัน
นี่ นี่เฮ็ดเหาะ
ครับเฮ็ดเหาะกับสลิงติป๋า
สลิง ที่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 โพโพขึ้นเทิง
โอ้โพขึ้น
นี่เอาจุดนี้โพแล้วก็สลิงเรียน
โอ้ เขาท่าแต่ละป๋า
เอา เอาเวลาเพิ่น แสดง เทวดาเพิ่นเหาะมากก็ต้องเอาเทวดาเหาะ
ครับ
แต่ใดเขาจะเอาแบบ ข้างนอกเขามาจำลองภายใน
อืม
พวกวงใหญ่ๆเพิ่นสมัยตะกี้เพิ่นเฮ็ดครับ
ครับ
เอาจากข้างนอกเอามาจำลองของภายในให้มันได้
แต่ว่าหันผู้ใดเข้ามา เริ่มแต่ต้นเดือนมกราเป็นสวอปไปได้ป่ามีเครื่องสวอปอยู่ทั้งหลังครับเอามาเช็คสวอป
แม่น
มี ระบบสวอปพร้อมในป่าบ่ได้เด้เฮาต้องสวอป
เอาช่วงนี้ก็ถือว่า ใกล้แล้วครับยุคสุดท้ายของโควิดแล้ว
โควิดที่ตายไปบ่บ่า
<laughs> แม่นคนที่ตายแล้วมันมีตัวขาโดยอัตโนมัติ <laughs>
บ่ โอ
เอาอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาติดผู้ละเขาติดวันละแสนกว่าแต่นายกรัฐมนตรีเขาไม่ปิด
้ ครับ บ่ปิด
เขามาล็อกดาวน์เขามาล็อกดาวน์ครับ
ครับอืม
เพราะว่าเขาว่ามันบ่ลงปอดมันอยู่ลงอยู่แก่ข้อ
ครับ
การรักษาอยู่ประมาณจัก สองหรือสามมือ หรือสี่มือนี่แหละ
ลูกๆก็สิมาบางเที่ยงนี่เฮามาถ่ายคลิปอีกแม่นล่ะป่ะเจ้าเฮาจงเดินทาง
นี่ไง แม่น แล้วฟังเสียงดนตรีเหมือนกัน
ฟังเครื่องดนตรีไทยเนาะป่าเนาะ เอาให้พี่น้องสนับสนุนลูกๆเนาะป่าเอ่อวันที่หกมื้อแลง
เมื่อแรกนะครับ
ซื้อบัตรออนไลน์เนาะป่าเอาฝากพี่น้องอีกจักเทื่อเนี่ยให้ซอยๆลูกป่า
ฝากพี่น้องไป ช่วยลูกไอ้แฟนเพจของนุติรวันด้วยครับ ราคาบัตรกลุ่มปิดหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท เชิญ แฟนคลับ เอฟ ซี ของนุติรวัน เขา
เบิ่ง
ซื้อได้อยู่ในกลุ่ม
เบิ่งแต่เครื่องดนตรีล้นเนาะป่าเนาะถือว่าเป็น
โอ้ยถือว่าคักแล้ว
พื้นฐาน ดนตรีพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาบวกกับดนตรีสากล
เนี่ยครับ
สากลก็ไม่ยังดอกว่ามีกลองมาใส่
อืม
คีย์บอร์ดมาใส่ เนาะป่าเนาะ หลักๆบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาก็เป็นโปงลางพิณแคนโบสถ์
โอ้ย
อ่า
การผสมผสานนี่ระหว่างดนตรีไทยกับดนตรีสากลนี่มีครบหมดกับพิณแคน
ซอ เขาเอิ้นหยังออกป่ะ ครับ
โบสถ
โบสถ์
ซ้อ
อีกอันนึงเด้ป่ะ
ปงล่าง
ปีปี
มีมีมีแคน
คุยเนาะ
คุยโบสถ
บ้าน
ครบครับครบ
บ้านเฮาเอิ้นปี
ระหว่างนาฏศิลป์กับ <laughs> เออดนตรีศาสตร์ของนาฏศิลป์ผสมกันกับ
เอ อ นี่แหละพี่น้องครับเนาะ
ดนตรีเอ่อสากล
ครับ เอาถือว่าได้ฝากพี่น้องได้ติดตามเอาปลาเอาไว้ซ้ำนี่คลิปนี้คลิปหน้าฝากติดตามพี่น้องสวัสดีครับแพงสุขุสุขคนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ